อาหารนะคะ
C'est un poisson.
โมริโต้
มันเป็นหลอดเลยเนี่ย ผม เอามาอะไรอ่ะ
อันนี้เราสั่งเป็นเมนูยี่สิบสองยูโรก็จะมีสลัดมาก่อน สวย มีน้ำผึ้งด้วย มีน้ำผึ้ง หาข้าวกินนะคะ ว่าจะนั่งกินนี่ มารอบสองนะคะ รอบแรกสลัด กาซูเล่ บีบมะนาวนะคะ บีบบีบบีบให้ทั่ว เป็นถั่วเนาะถั่วกับอะไรข้างในเป็ดเหรอ
Mm.
อ๋อที่ยูชอบกินในบวชอ่ะ
Ouais.
เนื้อเป็ด คือเนื้อปลาแบบอร่อยมากไม่คาวเลย เดี๋ยวชิมครีมกัน
มาเรามาตัดปลาตัดเนี่ย
อืมอร่อย ปลาหมด สภาพปลานะคะ อุ้ย ชีสกับไวน์นะคะ
แล้วมันเป็นเสีย
ชีสเค้กอืม อืมอร่อยชื่นใจ อืม
คนเมา
ชิมชีสเค้กดูสิ ดู อะไร
เมา
อืมเป็นโยเกิร์ต
ไม่รู้แค่แต่ละคน
อันนี้ของมิลลี่ก็ฝรั่งเขาจะกินชีสนะคะ ต้องมีน้ำผึ้งเนาะชีสอะคืออิ่มมากเลยอะ แล้วค่ะคือคนเยอะมากแถวเนี้ย ขนมปัง กินเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กลับแล้วค่ะแล้วนะคะกลับแล้วค่ะ มากอ่ะ ดูดิ กลางคืนสวยมากเลยอะ เนี่ยมันยาวไปเลยนะ ถ้าฝั่งอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นร่ม สวยมากเลย